อุ้ยดูความยืดดิ
ว้า ย
นี่คือสปาเกตตี้นะคะคุณย่า
น่ากินที่สุดอ่ะ
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
มีคนจับได้
อ้าว จับได้ว่า
มาแล้ว จับได้แอบกิน
โอ้ยไม่ต้องแอบหรอกกินขนาดนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
นี่เป็นไงชอบไหม
ชอบ
ชอบมา
ชอบดิหน้าตารูปร่างแบบนี้
นี่เป็นเรียกว่าเป็นตระกูลเพสโต้ตระกูลพาสต้าตระกูลหมึกดำคือจัดมาให้บูมเลยเพราะย่ารักบูมมาก
โอ้โห
นะ
งั้นบูม spoil ย่าด้วยฝั่งนู้นเลย
แล้ว ขนมปังสังขยา
ใช่
เป็นแบบแนวหวานหวาน
บูมรู้ว่าคุณย่าชอบ
ชอบอะไรที่หยาหยาขนมปังสังขยา
โอ้โห หน้า
หน้าหยาไม่ใช่ขนมปังสิสรุปง่ายๆวันนี้นะเราสองคนผลัดกันแบบแหม
อ่ะ
spoil ไป spoil มาแล้วก็ spoil คนดูด้วยแต่ร้านนี้ไปก่อนเลยบูมร้านเนี้ยที่บูมกินเนี่ย
ร้านเกี่ยวกับเส้นแบบนี้ร้านโปรดบูมเลย ร้าน Pasta District ทุกอย่างเขาเป็นแบบพาสต้าอันนี้อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหม
ต้อนรับครับคุณเชฟ
เจ้าของร้านสวัสดี
สวัสดีค่ะเชฟเบนซินสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
ชื่อเก๋นะเชฟเป็นซินร้าน Pasta District ร้านล่ะคะ
มายังไงคะ
Pasta District นี่คือเราต้องการที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสื่อถึงเวลามานั่งอยู่ในร้านเนี่ยเหมือนอยู่ในพื้นที่แล้วอยู่ในตำบลของพาสต้าที่อุดมไปด้วยพาสต้าประมาณนั้นเลยครับ
ค่ะ เฮ้ยเก๋อะตำบลพาสต้า
ก็คือนั่นแปลว่า
ใช่ตำบลพาสต้า
นั่นแปลว่าคือในร้านเราก็จะมีแต่พาสต้าหมดเลย
ใช่ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีอาหารหลาย line หลาย line product นะครับ เช่นเป็นสเต็กแล้วก็เป็นพิซซ่า
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้คือที่เป็นsignature
น่ากินทุกอย่าง
dish ที่กำลังดังขึ้นมาก็คือเป็น
ค่ะ
ข้าวผัดปลาสลิดครับผม
อุ้ยเมื่อกี้บุมกินแล้วอร่อยมากอร่อยมาก
ข้าวผัดปลาสลิด
ครับผม
แต่จริงๆร้าน
หมู
Pasta District เนี่ยจริงๆอ่ะอยู่ที่สุโขทัยแล้วก็ตีรอบเมืองเข้ามาอยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพทำไมเรา
ครับ
ค่ะ
ถึงแบบว่าย้ายจากสุโขทัยมากรุงเทพอะไรยังไงคะ
คือจริงๆสุโขทัยปัญหาคือน้ำท่วมบ่อย แล้วนี่ renovate บ่อยก็คือแบบรู้สึกว่า โอ้ my god ไม่ไหว
หลังๆ
<laughs> คุณแม่เนี่ยเปิดร้านอาหารในโรงเรียนแล้วก็เราก็ซึมซับการทำอาหารมา พอเมื่อก่อนเลยผมเป็นครูเหมือนกันครับ
อ๋อ
ค่ะ
ครูสอนดนตรีไทยนี่แหละ
ค่ะ
แล้วพอลาออกจากราชการปุ๊บก็รู้สึกว่าเออจะต้องมีอาชีพหนึ่งที่ทำให้เราเดินต่อได้คือ
ค่ะ อืม
เออเราชอบอะไรเราก็คือเราชอบทำอาหารนั่นเอง
อืม
อันนี้เป็นเหมือนพิซซ่าแต่เป็นพาสต้า
ที่โต๊ะก่อน เฮ้ยคุณ
เขาเรียกว่าพาสต้า bake ครับ
เป็นไง
มันคือการ
bake นี่
เป็นไงน้องบูม
ผัดพาสต้าแล้วก็โรยด้วยมอสซาเรลล่าชีสแล้วก็ไปอบในเตาอบครับผม
ว้าวแต่มันฉ่ำมากคือมันเป็นซีฟู้ดใช่ไหมคะเชฟ
นี่
ใช่ครับซีฟู้ดครับ
คือมันทำไมมันเหมือนพิซซ่า
เนี่ย
ก็ด้วยความที่มันมีมอสซาเรลล่าชีสข้างบน
อ่า
base คือมันคล้ายๆกับเป็นพิซซ่าที่
เป็น
มีเส้นนะครับ
มีเส้นนั่นเอง
แต่ว่าเราไม่มีขนมปังพิซซ่านั่นเองครับ
นะคะ ใช่ไหมและอันนี้ก็คือที่บอกว่าเป็นข้าว
signature dish
Signature อร่อยมาก
ข้าวผัดปลาสลิด
ใช่ครับ
ก็คือเหมือนเอาปลาสลิดผัดไปในเนื้อข้าวด้วยใช่ไหมคุณดูน่ากินมากอ่ะ
สีของข้าวที่เป็นสีนี้ก็คือเกิดจากการทำ
อร่อยมาก
การคั่วกระทะให้กลายเป็นแบบว่าเป็นสี
โอ้กระทะ
น้ำตาลนะครับ
ไม่เราจะบอกว่า
น่าจะอร่อย เขา
รสชาติอ่ะ
มีผักโรย
คือมันมีความหอมใบมะกรูดมีอะไรคือมันเข้าไปอยู่ในข้าว
ถึงเครื่องไหมฮะ
คือ
อ๋อเขาผัดใบมะกรูดฝอย
ผัดเข้าไปในข้าวเลยนะคุณ
ใช่ครับ
ในข้าวเนอะ
ผู้ชม เนี่ยคือเข้าไปในข้าวคือแบบ
โอ้มันก็หอมสิ
มันเหมือนแบบมันคลุกมาแล้วอ่ะ
มันมีสมุนไพรมันหอมมันอร่อยอันนี้ออกแถวไทยๆนะ
ใช่ ถ่ายอ่ะถัดมา
ทีนี้มาทางนี้ไหมอันนี้อะไร
เป็นเพสโต้เพสโต้อันนี้ที่ผมบอกว่า เราฉีกกฎก็คือเพสโต้ปกติเขาจะปั่นกับน้ำมันมะกอกแต่ผมคือใช้วิธีการปั่นกับน้ำเปล่า
ค่ะ อ๋อเหรอ
นี่คือการฉีกเลย
มันก็จะไม่มันไง
มันก็จะไม่มันครับแล้วแต่ว่าเรามาผัดบนกระทะกับน้ำมันมะกอกอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งมันก็จะมีความหอมอยู่
มันจะพอดี
หอมแล้วก็คือแบบโรยปูแบบฉ่ำๆ
ครับ ใช่ครับ
ถัดมานี่กุ้งเป็นตัวเลยค่ะ
ทางนี้ค่ะ นี่คือ
เป็นสปาเกตตี้ผัดมันกุ้งแม่น้ำครับอันนี้เราเป็นเมนูที่เราคิดมาให้เข้ากับคนไทยครับ
นี่
ผัดมันกุ้งแม่น้ำ
เขาใช้มันกุ้งจากหัวกุ้งจริงๆนะเพราะว่าตัวที่เขาเอามาเนี่ยไม่มีมันกุ้งแล้วเขาควักไปผัด
มันละลายไปหมดแล้ว
มันละลายมันละลาย
<laughs> เขาเอาไปผัดกับมันกุ้งนี่อันนี้น่ากินมากส่วนอันนี้นี่
ใช่ไหมถัดมาอันนี้
เป็นสปาเกตตี้หมึกดำขี้เมาปลาหมึกครับผม
เชื่อว่าคุณผู้ชมคงอยากให้บูมชิมแน่
ขี้เมา อุ้ยกลิ่นขี้เมาจริง
กลิ่นขี้เมา
เพราะขี้เมาทำ
เธอรู้จักกลิ่นขี้เมาอ้าวเชฟบอกขี้เมาทำ
เพราะเชฟขี้เมาเหมือนกันนะ
<laughs> มันต้องอร่อยแน่เพราะคนทำก็ขี้เมา
รสชาติ รสจัด
ถือคติว่าถ้าเราทำเป็นพาสต้าสไตล์ไทยอะเราต้อง
อร่อยมาก
เชฟใส่ปลาหมึก
ถึงเครื่องไปเลยไม่งั้นมันจะเกิดความเลี่ยนนะจริงๆร้านเรามีตระกูล
เชฟใส่ ทางนี้
เพสโต้ของเรามี 4 แบบนะครับก็คือ
ค่ะ
อันนี้เป็นเพสโต้เพสโต้หัวใจของเพสโต้ก็คือเป็นอะไรก็ตามที่มาปั่นกับพืชตระกูลถั่ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นถั่วจากปาล์มถั่วจากตระกูลถั่วจริงๆแล้วก็เ
ออกมาเป็น
ค่ะ
ป็นถั่วจากสน
เส้น
pine nut อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็อันนี้ เป็นบีทรูท
ทำไมสี เนี่ยเราไม่ค่อย
บีทรูทครับ
สีแดง
เห็นนะ
อันนี้
สปาเกตตี้สีแดง
ว่าจะเป็นเส้นสีแดงแบบนี้
จริงๆจริงๆเป็นเมนูที่เราทำไว้สำหรับวันฮาโลวีนก็คือมัน
อ่า
เราเรี
ตีม
ยกชื่อว่า bloody spaghetti
เฮ้ยอร่อยมาก
เลือดสปาเกตตี้
bloody
มัน
เลือด
spaghetti
หอมแบบ หอมอะไรอ่ะสมุนไพรอ่ะ
เขา
มันคือกลิ่นของบีทรูทครับ
บีทรูทแล้วก็ยังมีเครื่องปรุงนี้อีก
ค่ะ
ครับ
อันนี้ราคาดูโอ้โหดู
อันนี้
อันนี้เป็น sun dried tomato pesto sauce ครับเป็นมะเขือเทศ
แซ่บ
อบแห้งแล้วก็มาปั่นกั้บ
โอ ตาย
ซอสเพสโต้มาปั่นกับผงอัลมอนด์ครับ
แล้วก็มีมะเขือเทศ
นี่
แล้วเราใส่ความเป็นไทยคือเราใส่พริกไทยอ่อนลงไปแล้วก็
แห้ง ว้าว
หุยอร่อย
มี
เฮ้ยอร่อยทุกเมนู
มันจะ
เครื่องครับ
เลยอ่ะ
หอมและเผ็ดหอมและมีความเผ็ด
อ่ะ ถัดมา
อันนี้ค่ะ
ข้าว
อันนี้ข้าวผัดซอสเพสโต้เราได้แรงบันดาลใจจากปาเอลย่าของสเปนทำมาเป็น
มาทางข้าวบ้าง อันนี้
ซอสครีมเห็ดแชมปิญองหมูทงคัตสึครับผม
ค่ะ ว้าวอาถัด
ถัดมาทูน่า
ได้ครับ
อันนู้นทูน่าย่าชอบ
ทูน่าเราจะเห็นได้ว่าตอนนั้นทูน่าน่าจะมาทั้งมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วนะฮะ
คุณให้เยอะมากเลยอ่ะ
<laughs> เยอะมากอันนี้เป็นซอสเลมอนเป็นตระกูลเพสโต้เหมือนกันครับเราใช้เปลือกเลมอนปั่นกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ค่ะ ว้าว
ดังนั้นจะมีความเปรี้ยวและความนัวของมันอยู่
เห็นไหม เห็นไหมเขามี
สาวๆจะชอบเมนูนี้
เปรี้ยวนัวอร่อย
ด้านนี้จะเป็นสปาเกตตี้พริกลาบเหนืออันนี้เป็นเฟตตูชินี่ผัดพริกขี้หนูสวนครับปูผัดพริกขี้หนูสวน
คือ โอ้โหเต็มเต็ม
อร่อย อ่ะถัดมา
มาเป็นสปาเกตตี้พริกมะแขวนปลาสลิด
มะแขวนเหรอคะ
มะแขวนจากทางเหนือเนี่ยนะ
มะแขวนครับ ใช่ครับ
ไหนขอลองชิมก่อน
เพราะฉะนั้นมันจะหอมแน่นอน
ใช่ครับหอมเผ็ดร้อนครับ
เขาใช้มะแขวนมาผัดกับเส้น เป็นไง ของคุณฉีกกฎจริงๆนะ
หอม
ใช่ครับ
มันหอม
มีแบบแนวออกฝรั่งแบบไทย
เพราะ เราพยายามจะใช้ วัตถุดิบในท้องถิ่นมาปรับปรุงกับรสชาติแล้วก็อาหารใช่ครับสมุนไพรไทยต่าง
ก็คือสมุนไพรไทยเราเนี่ยเนาะอร่อย
แล้ววันนี้เชฟจะมาทำเมนูอีกหนึ่ง
วันนี้ทำอะไรคะ ตรงนี้เลยค่ะ
ๆใช่ครับ
signature ที่ขายดีมาก
ค่ะ
เป็นเมนูพริกลาบเหนือครับ
ๆมาเลยอันนี้เมนู signature
เป็นตอนนี้เราจะเริ่มจากการใส่น้ำมันนะครับ
น้ำมัน
ถ้าเป็นเมนูสไตล์ไทยเราจะเลือกใช้น้ำมันดอกทานตะวันเพราะว่าเราเคยใช้น้ำมันมะกอกแล้วมันกลิ่นมันไม่เข้ากัน
เพราะว่าความเป็นไทย
มันไม่ไปกับเครื่องเทศของไทย
อันนี้จะมีความแซ่บหน่อยเนอะเชฟเนอะ
นี่
ใช่ครับเราเอาความเป็นจุดเด่นของพริกลาบเหนือก็คือมีใบมะกรูดมีพริกขี้หนูมีพริกแห้งอย่างเงี้ยครับ
มันเหมือนลาบ
เขาก็คือลาบคั่วใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันคือลาบคั่วนั่นแหละครับจริงๆเราจะสอนเด็กๆทุกคนว่าการรวนเนื้อเนี่ยมันต้องเอาไปรวนกับน้ำมันก่อนมันถึงจะออกรสชาติออกมาแล้วมันจะทำให้เวลาเราใส่เส้นไปปุ๊บกลิ่นจาก เครื่องเทศมันก็จะซึมเข้าไป
ค่ะ นี่นี่ใส่พริกลงไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือพริกลาบเหนือคั่ว
คือการคั่ว
นี่อันนี้แบบร้อนๆเลย
อันนี้เป็นหมูได้เลยบูมกินได้เลย
หมู พาสต้าพริกลาบเหนือคั่ว
บูมบอกว่าอร่อยทุกเมนูจริงๆวันนี้เชฟ
อร่อย
ยอด
อันนี้คือหนูคารวะเลยนะ
ทุก
ร้านนี้รสชาติดีมาก
แล้วร้านของเราอยู่ตรงไหนจ๊ะเชฟเบนซินจ๊ะ
อยู่ตลาดนัดจตุจักรครับทางออกประตูหนึ่งครับ
ให้บูมชิมบูมชิม
แล้วเราสั่ง Delivery ได้ไหมเนี่ย
มีใน Line Man และ Grab Food ครับผม
ค่ะเปิดทุกวันใช่ไหม
เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ครับปิดวันจันทร์
อ๋อ
11 โมงถึง 3 ทุ่มครับ
เป็นไงบูม
กินแล้วร้อน
บูมเป็นคนชอบเส้นไง เขาเป็นเด็กเส้นนะคะเชฟเขาก็จะชอบอะไรแบบนี้เห็นไหมอร่อยทุกอย่างจริงๆเชฟบอกว่ามีเมนูมากกว่านี้อีกถ้าใคร
อร่อยมาก
ใช่ครับ
อยากรู้ว่าอร่อยแบบที่บูมบอกหรือไม่ไปที่ร้านเชฟได้เลย
อุ้ยอร่อยมาก
ใช่ครับ
จตุจักร
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะค
เชฟ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ะไป
ขอบคุณ
มากันที่งานดีๆของเลอแปงเบเกอรี่กันนะคะกับงานแซนด์วิชเวิร์กช็อป by เลอแปงค่ะบรรยากาศวันนั้นอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะเลอแปงเบเกอรี่พาไปชมภาพบรรยากาศงานแซนด์วิชเวิร์กช็อป by เลอแปงที่ช่วยเสริมทักษะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการและผู้ที่สนใจสร้างอาชีพเสริมโดยภายในงานได้รับเกียรติจากเชฟเตยเชฟ MasterChef The Professionals มาสร้างสรรค์เมนูแซนด์วิชสุดพิเศษจากขนมปังแผ่นเลอแปงพร้อมเคล็ดลับการสร้างคอนเทนต์ให้น่าสนใจโดยคุณบอยเจ้าของเพจคุกคลิกที่มีผู้ติดตามกว่า 1,400,000 คนรวมถึงการแบ่งปันประสบการณ์การสร้างแบรนด์ให้สำเร็จจากคุณวิวเจ้าของแบรนด์ฉันจะกินชาเย็นทุกวันอีกด้วยค่ะใครสนใจกิจกรรมดีๆจากทางเลอแปงเบเกอรี่ติดตามได้ที่ช่องทางออนไลน์เลอแปงที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อย ใครชอบความขนมปังสังขยา
บูมเป็นคนชอบกินเส้นก็เลยเลือกกินเส้นฝอยทอง
ฝอยทอง อย่าพลาดนะช่วงหน้าเลยเกือบ20
อร่อยมาก
หน้าเนี่ยคุณเดี๋ยวต้องกลับมาชิมแล้วซึ่งบูมเขาชิมไปล่วงหน้าแล้ว
อร่อยมาก
โอ้ยเหลือยาบ้าง